ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิว map เอ่ออะไร City Pon กันนะฮะ ก็นี่นะ นี่ฮะ เป็นโหมดเอาชีวิตรอดนะฮะ ให้ชีวิตเริ่มกันเลย อ่าเข้ามาที่เซิร์ฟ ก็จะมีป้ายเขียนบอกนะฮะ Welcome to map Pon ยินดีต้อนรับสู่ map Pon อันนี้ก็ Welcome friend ยินดี ต้อนรับเพื่อน
There's a dark part of town where the girls get down, and I cannot wait for a chance to go.
อันนี้ไม่ครับอีก ไม่ประสงค์ Hello to City Pon เอ้ยไม่ สวัสดียินดี
Wait for a chance to go.
สู่ City Pon เมืองปอน นั่นเอง
I got my bad luck shoes and every excuse to dance these blues away.
Do not ก็ ก็อ่านไม่ออก แต่แปลออกก็คือว่า
Ain't coming home. I ain't coming home.
ห้ามทุบบล็อกใดๆทั้งสิ้นนะฮะ
Shut up, shut up, shut up.
ก็มีของดีนะฮะ ก็จะมี
Sit up, sit up, sit up.
มี
It's a kangaroo court.
โอเค
A kangaroo court. Shut up, shut up, shut up.
เย็น
Sit up, sit up, sit up. It's a kangaroo court.
ข้างล่างนี่จะเป็นน้ำแข็งนะฮะ
A kangaroo court.
ส่วนนี้กล่องอย่าไปยุ่งนะกล่องไม่มีอะไรทั้งนั้นเลย ว่างเฉย
In a dusty room, I come to assume that I've been doomed to lose my mind tonight.
เย่ ก็จะ มารีวิว บ้านผมนะฮะ ที่ผมสร้างไว้อยู่ ตอนนี้ซิตี้ก็ยัง สร้างไม่เสร็จเลยเยอะนะฮะ
Too weak to fight. So I try to save face and I rest my case.
ก็เพิ่งจะ สร้างแค่นี้เอง
The judge pulls me aside, says, "Say la vie, let your darker side come out to be."
อันนี้ หมูน้อย หมูน้อยโพ่งดิ
Shut up, shut up, shut up. Sit up, sit up, sit up.
เอามี
It's a kangaroo court. A kangaroo court.
ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นใช้ redstone
Shut up, shut up, shut up.
ก็จะไม่ขุดให้
Sit up, sit up, sit up. It's a kangaroo court.
เฉพาะขุดเท่านั้นนะ ถ้าขุดเสร็จก็เก็บ
A kangaroo court.
เรียนลองก็เป็นห้องนอนนะ ส่วนข้างบนก็จะเป็นห้องเก็บของกับห้องคราฟ นี่นะฮะ ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ อืม หน้าต่างก็จะมี
All
นี่
I can't do sexy.
ง่ายนะฮะ โอเคฮะ นี่ฮะ นี่ก็สาธิต จะไม่ได้สาธิตได้ดูเครื่องยิงสัตว์นะ ยิงได้วัวแกะแล้วก็หมูไก่ยิงไม่ได้นะ ไก่ก็จะยังสาธิตไม่ได้ ยังไม่ได้สร้างบันได
I commit the crime of wasting time, always trying to rhyme.
นู่นนะฮะ ไปนะ ฮะ
Yes, I am guilty, but don't misunderstand me.
เดี๋ยว ใกล้มืดแล้วนะ
I admit defeat, then I move my feet.
อ่ะอะไรตัว
My history will never be repeated.
ใกล้มืดแล้วครับ อย่ามาเถียงครับ
I won't ever be repeated. Shut up, shut up, shut up.
มันกลัวหา ไม่เจอ
Sit up, sit up, sit up. It's a kangaroo court.
และนี่ก็คือห้องเก็บของนะฮะ
A kangaroo
นู่นน ไม่มี
Shut up, shut
ถ้าจะถามว่าขึ้นยังไงแล้วผมยังขึ้นไม่ได้นะครับไม่มีบันไดครับ
กู โอ้ย
โอ้โห
โอ้ย
ไม่มีบันไดครับ โอเคนะฮะ ก็เดี๋ยว ทีนี้ เรา ไป ดู ก็ไปดูหมดครับ มีแค่นี้แล้วที่สร้างนะฮะ อืม ก็ก็เดี๋ยวจะมาสอนการแบบว่าทำให้เลือดลดนะฮะ แล้วกินอาหารมันจะยังไงนะฮะ ในเวอร์ชันนี้ก็จะแบบว่าถ้าเลือดลดก็ต้องกินอาหารครับ ถ้าไม่กินเลือดมันก็ไม่เพิ่มนะครับ แต่นอนเลือดเพิ่มนะ แอปเปิลเดี๋ยวจะมาสาธิตให้ดูว่าจะอะไรจะเพิ่มกี่อันนะฮะ โอเค ก็มีแอปเปิลเนื้ออะไรวะเนี่ย เนื้อไม่รู้ นั่นเนื้ออันนี้เนื้อ อันนี้เนื้อหมู อันนี้น่าจะเนื้อไอ้นี่นะ อะไรวะ เนื้อ
หมู
ไม่ใช่หมูอันนี้ อันนี้ก็ อ๋อ เนื้อวัว อันนี้แอปเปิล เราจะมาดูนะว่าไหนจะเพิ่มเยอะ เดี๋ยวหาซอมบี้ให้มันตีเราก่อน ให้เลือดเราใกล้ลดหมดนะฮะ ก็ต้องหาซอมบี้ ซอมบี้มึงอยู่ไหนหมอก อยู่ไหน นี่ไงเจอละ ตีแล้ว อืม อีก อีก อีกสิครับ เฮ้ย
อะไร
เฮ้ย พอแล้ว อืม อ่า แล้วมาดูแอปเปิลกันก่อนนะฮะ นี่แอปเปิลนะฮะ กินเข้าไป กดค้างตรงไหนก็ได้ กดค้าง จุ๊บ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  เพิ่มสองช่องนะครับ นับดูอีกทีนึงอ่ะ
แอปเปิ้ล
อืม นี่เพิ่มสองช่อง แล้วส่วนเนื้อวัว ที่ยังไม่ได้ย่างนะฮะ ก็เพิ่มอีกแล้ว
หก เจ็ด แปด
ช่องครึ่งนะฮะ
เก้า
แล้วส่วนเนื้อหมูก็เพิ่มเดี๋ยวจุบ
one two three four five six seven
เท่าไหร่อ่ะ
eight
หนึ่งช่องครึ่งเหมือนกันนะฮะ
nine nine
ถ้าโอเคเฮ้ย
ten
พูดอะไรเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวกินแอปเปิลนะโอเคครับ ขอจบกันนะฮะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาชีวิตรอด ในหมวดเอาชีวิตรอดก็จะสร้างบ้านกันเองนะฮะ โอเคนะครับ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ เดี๋ยวขอซอมบี้
บายบายบาย
ไอ้ยขอซอมบี้ให้มันตายกันเออ เอ้ย ยังไม่จบ เดี๋ยวขออีกแป๊บหนึ่งฮะ เจออะไรมันมัน ดีเจอ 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 ตูมเลย ตูมดิ ตูม ตูมไม่ตูม เกิดเป็นกูก็คัน กระเดะ โอเค โอเคครับ ก็ขอจบเลยนะครับ เรามาต่อในคลิปหน้า คลิปหน้าก็คือเป็นการอะไรวะ เอาชีวิตรอดครับ ในหมวดหมวดเอาชีวิตรอดนั่นแหละ โอ้ย โอเคครับ เราจะเอาชีวิตรอดในหมวดไอ ภาคหน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บาย